สวัสดีค่ะ มากันต่อมากันต่อจ้า เปิดตัวชุดน้องมินนี่ใส่ในวันเกิดนะคะ มีท่านใดทายถูกบ้างนะ เออ <laughs> เขินพี่แซมเขินพี่แซม แต่พี่แซมใจดีมากเลยนะคะ อ่า น่ารักมากนะคะ น่ารักมาก มิกกี้เมาส์ <laughs> ตัวเล็กบอกว่าน้องมินนี่ใส่ชุดมิกกี้เมาส์นะคะ อ่า สวัสดีค่ะพี่แซมสั้นก่อน โอ้ <laughs> โอ้ครับ โอ้พี่พี่น้ำเพชร ลุงอ้วนดึงกระโปรงลูกมาทางนี้หน่อย เออโปรงเดอเดียงด่างนะคะ นี่นะคะ พี่ๆสวัสดีค่ะ ชุดหนูสวยไหมคะ ข้างหน้าปักเป็นชื่อน้องเลยนะคะ รอพี่แซมสั้นแล้วนะทีเนี้ย <laughs> มาจากกรุงเทพเลยค่ะ <laughs> คุณแม่ เอฟ ซี สั่งตัดมาให้เลยนะคะ ชุดน้องมินนี่นะคะ สวยมากอีหลาป้าป๋ามาแล้ว สวัสดีค่ะนะคะ มาแล้วค่ะ
เพลงอะไรเพลงหนึ่งกับเพลงสองเพลงสามครับ
เพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสาม อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพี่ๆสวัสดีพี่สปายค่ะ มาหรือยังคะป้าป๋า อ๋อ ลุงอ้วนหันมาโชว์พี่ๆหน่อย หันชุดมาโชว์พี่ๆหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ชุดสวยมาก เออชุดมินนี่มาเลยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะก่อน เอออาตุจ้า เออ อาลุงอ้วนลุงอ้วนยังไม่ได้ใส่มินนี่เลยนะคะ ชุดสวยน่ารักมากดูได้แล้วโอเคค่ะ
นะไปชุดจู เอามาโอ้
อ่า อ่าลุงอ้วน
นะออนเซอร์นึงบ่ไหมออนเซอร์นี่ไหมเขาลองจิ
ใส่เลยเนาะ ใส่แหละ อ่ะใส่เลยตาอ้วนมาเดี๋ยวฉันใส่ให้
โอ้อะไรอะไรเอาไหม ครูบาอาจารย์งัดจิ้มมา
<laughs> หันหน้ามาทางนี้อันนั้นผิดข้าง หันข้างมาทางนี้ เออ นะคะอ่า นะคะพี่ๆอ่ะถอยไปยืนใกล้ๆตรงนั้นหน่อยสิอ่ะพี่โจมถ่ายถ่ายภาพให้หน่อยค่ะ พี่โจมถ่ายภาพให้หน่อยค่ะ เออ
ก่อนน่ารัก
น่ารักอยู่น่ารักอยู่
น่ารัก
น่ารักอยู่น่ารักก่อนน่ารักอยู่ยกขาด้วย
ขอบคุณพี่อินค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะอ่ะถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยค่ะอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งลำก่อน
ตั้งตั้งถ่ายภาพก่อนนะคะ อ่ะพี่กัสมาอ่าถือโอ้ยโอ้ย
เอาเอาไม่จะกวาดนี่
มาถือกล้องให้หน่อยนะจ๊ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้ดูจ้าคนน่ารักก่อนน่ารักก่อนน่ารักอยู่
โอเค
น่ารักก่อนน่ารักอยู่น่ารัก
เดี๋ยวพี่กัสยืนตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปคู่ครอบครัวก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะให้พี่ตั้งกล้องถ่ายถือกล้องแล้วนะ
น่ารักก่อนน่ารักสูงก่อนน่ารักสูงยกขาด้วยน่ารักสูง
เห็นแม่ไหม
นี่ฮะ
ฮะ
ไอ้น่ารักก่อนมาดูน่ารักก่อนยกขาด้วย
มาหวักตาอ้วน
น่ารักสูงน่ารักเอ้ยนี่น่ารักอยู่ทำไม โอ้ย น่ารักสูงน่ารักสูงก่อนน่ารักก่อน เดิน มาโพสท่าดีโพสท่าน่ารักก่อนลูกน่ารักสูง
โอท่าน่ารักก่อน
น่ารักยกขาด้วยน่ารักก่อนน่ารักสูง สูงนะสูงน่ารักก่อนสูง
น่ารั
สู
ก
ง ย่อลงด้วยย่อลงด้วยน่ารักก่อนน่ารักย่อลงด้วย ยกขาน่ารักก่อนเลยน่ารักสูง
มานี่เร็วมานี่เร็ว
น้ำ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  ป่า อ่าอยู่มาเราเลย
ไม่ไม่ตรงนี้เลยอ่ะมา
บนสูงบน
ไปเลย
สูง สูงสูงบน สูงสูงสูงบนสูง น่ารักด้วยน่ารักก่อน
น่ารัก
น่ารักสูงน่ารักก่อนบนบนดีดีดี ดีดีสูง สูงน่ารักด้วย เออน่ารักก่อนเออน่ารักก่อนน่ารักสูงเออมา
โอเค
นี่ตำไม่นอนเฮ้ยคือที่พูดเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ไอ้ทำร่างไอ้นอนเฮ้ย
นะคะพี่ๆเราก็ถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า
มา
เดี๋ยวให้พี่ควานพามาถ่ายภาพคู่กับพ่อแสนสุขซะหน่อยเดี๋ยวถ่ายออกอีกก็ได้ค่ะพี่ๆจะได้เห็นชุดทั้งหมดเลย
เดินมา
อ่า
บนสูง สูงบน
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพคู่กับพ่อแสนสุขนะคะ
สูงเอา สูงสูง อ่ะสูงสูงบนน่ารักยกขา
ยกขาขึ้นน่าร
บนวนด้วย น่ารักก่อนน่ารักก่อนน่ารักสูงั
ก
น่ารักสูงก่อนน่ารักก่อนน่ารักยกขาด้วย นายกขายังไงสูงสูงน่ารักก่อน
อาย
น่ารักด้วยน่ารักก่อนน่ารักยกขาด้วย
ื ขอถอดแมสถ่ายภาพอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
อ่ะน่ารักก่อนน่ารัก
น่ารักน่ารักเออน่ารักสูง น่ารักยังไงน่ารักก่อนน่ารักอย่าขี้เกียจลูก ยืนลือได้เก่ง
อ่ะ ได้ไหม
เออเรื่องกระตำจังฮะ
โอเค
จังจริงกระจังเลยไอ้
อ่ะนะคะพี่ๆ ดึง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 งานจะตกหรือเปล่า
ซ้อมก่อนมาเต้นก่อนเร็วเต้นก่อนดึงดึงดึงยกขาด้วย
ดึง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 
เอาบนสูง บนสูงยกขาด้วยดึงใส่หัว
โอ้
ใส่หัวดึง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 ้
โอ เด้อเดียงด่างมากนะคะเด้อเดียงด่างมากเลย อ่านะคะ ชุดสวยสีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะมิกกี้เมาส์ตัวใหญ่มากน่ารักมากสวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่น้องนิกเอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีให้พี่ตากล้องเขาเอ่อจับกล้องให้เนาะนะคะ อ่า
บนสูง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  สูงยกขาด้วย
ตารางงานกี่โมงเห็นช้างมาแล้วอ๋อพอดีรอรอคุณปู่ทองใบแป๊บหนึ่งนะคะพอดีคุณปู่ทองใบ เอ่อเส้นประกำหรือเปล่าคะลุงอ้วน
ใช่ครับ
อ่ารอคุณปู่ทองใบเส้นประกำสักครู่นะคะพี่ๆ นะคะ อ่า เดี๋ยวรอคุณปู่ทองใบกันสักครู่นะคะ
มามา
Happy Birthday จ้าขอบพระคุณคุณป้านวรัตน์มากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีพี่พัชรินนะคะป้านุ้ยนะคะมาแล้วค่ะนะคะ อ่า ชุดสมกับที่รอคอยหรือเปล่ามีท่านใดทายถูกบ้างเนาะ มีท่านใดทายถูกบ้างคะข้างหน้าปักเลยนะคะปักเป็นชื่อน้องมินนี่เลยนะคะพี่ๆนี่ น่ารักน่ารัก โอ้น่ารักไอ้เยอะ <laughs> โชว์พลังโชว์พลังพุงใหญ่มากนะคะพี่ๆนะคะพุงใหญ่มาก <laughs> อ่าน่ารักที่สุดเลยอืดโอ้ อ่ะโพสท่าให้พี่ควานเขาถ่ายหน่อยลุงให้พี่ตากล้องเขาถ่ายหน่อยลุงอ้วน
ไปไปขาหน้าไป
โอ้โอ้ยกขาหลังด้วยเหรอโอ้ วันนี้วันพิเศษโชว์หมดเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเขาถ่าย ภาพให้ชมก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเอ่อ บริเวณรอบๆงานนะคะพี่ๆนะคะ อ่าพุงใหญ่ยกตัวไม่ขึ้นใช่ค่ะตัวตุ้มปุ๊กมากเลยนะคะอ้วนมากนะคะ
ไอ้ไอ้
<laughs> ตุ้มปุ๊กมากเลยพี่คำผานมาถ่ายทางนี้แม่จะได้เห็นหน้า
บนสูงต่ำมันแล้ว สูงมันยังสูงไปตลาดสูงสูงเออ
จะใส่เอ่อ จะใส่พี่ๆสังเกตจะใส่เอ่อหูมิกกี้เมาส์ทุกคนนะคะ เพราะควานก็ใส่นะเออ เพราะว่าเรามางานเดียวกันนะคะนี่ว่าไงคะ
อันนี้สองสาม
ใส่ไว้ เอ่อ ยี่สิบไว้ก่อนค่ะ อืม กันไว้ อันนี้เราก็จะมีนะคะ ข้าวมันไก่แล้วก็เต้าหวยนมสดนะคะ ที่จะให้พ่อควานทุกคนนะคะ เออ เต้าหวยมะพร้าวอ่อน นะคะ พี่ๆ ท่านใดที่มาบ้านเรา รับประกันได้เลยว่าอิ่มทุกคนนะคะ มีทั้งข้าวมันไก่ มีทั้งของหวานนะคะ เออ เต้าหวยนมสด แล้วก็มีน้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำเย็นชื่นฉ่ำแน่นอนนะคะ เออ นะคะ พี่ๆ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชุดสวยเจิดจรัสมากนะคะ ดีไซเนอร์คุณปุ้มออกแบบได้สวยน่ารักมาก คนตัดเย็บก็เก่งใช่ค่ะนะคะ อ่า น่ารักจริงๆนะคะ พี่ๆ น้องน่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ขา อ่า ตอนนี้ฝ่าย ฝ่าย เอ่อ เขาเรียกว่าฝ่าย ฝ่ายอาหารนะคะ คุณย่านะคะ ฝ่ายบริการอาหารนะคะ ก็กำลัง เอ่อ จัดเตรียมนะคะ อาหารไว้ให้กับพ่อควานแม่ควานที่มาร่วมงานบ้านเรานะจ๊ะพี่จ๋า แม่พาควานนะโหด เข้าโหมดตาหวานนะคะ <laughs> อ่า นะคะพี่ขา รับประกันได้เลยว่าพ่อควานทุกท่านนะคะ จะได้รับนะคะ อาหารจากบ้านเราทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีบ้านไหนไม่ได้นะคะ อ่า เมนูอาหารนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ชลวรรณนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง เอ่อ เร่งๆนะคะ พี่ พี่ควานไปถ่ายพี่น้องทางนู้นให้หน่อยค่ะ โอ้ยพี่ตากล้องเรียกพี่ควานเฉยเลย <laughs> นะคะ มินนี่สวยมากๆขอบคุณค่ะนะคะ พี่ๆ ตอนทัพกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่เลยค่ะพี่ทัศนีนะคะ อ่า กล้วยน้องก็จะไว้อย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆให้เขาสุกเองตามธรรมชาติ เหมือนที่น้องเคยบอกว่าน้องไม่บ่มนะคะ น้องไม่บ่มให้เขาสุกเองเขาไปเลยนะคะ นี่เด้อจ้ะเด้อ อ่า โอเค <laughs> โอ้ยแดดร้อนแล้วขออภัยนะคะ <laughs> พี่กัสพี่กัสช่วยพี่เสื้อเสื้อน้ำเงินยกหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวให้พี่ตากล้องนะคะ ถ่ายภาพไว้เก็บไว้เนาะ เป็นที่ระลึกนะคะ พี่น้องช้างที่ได้มาร่วมงานวันเกิดน้องมินนี่นะคะ อ่าถ่ายหนูหน่อย <laughs> เห็นหนูไหม เห็นหนูไหม <laughs> อ่าสวัสดีนะคะ พี่พลายแซมสั้นค่ะนะคะ บอกไม่ได้ว่ารักอ้วนตรงไหนแต่รักไปหมดแล้วทำไงดีน่ารักที่สุดเลยนะคะพี่ปิยพรนะคะฝั่งทางนี้ก็เป็นพี่ออมสินนะคะกับคุณยายกระแตนะคะพี่ๆนะคะอยู่กันฝั่งทางนี้นะคะถัดมาจากเอ่อฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนะคะก็จะเป็น อ่าก็จะเป็นเอ่อครอบครัวทางน้องสายฝนวัดป่าอาเจียงนะคะเพราะควานพาน้องสายฝนมาอยู่กับน้องมินนี่เลยค่ะนะคะเออน้องจะได้อยู่ด้วยกันแบบเบบีน้องจะได้ไม่กลัวเนาะพี่ขานะคะ อ่า พี่กัสเอาเอาที่ที่คาดผมเหลือไหมคะพี่มาร์ค อ๋อโอเค พี่กัสเอาที่คาดผมยื่นให้เอ่อพี่ควานหน่อยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่าพี่ตัวน้อยเสื้อเหลืองเพราะว่าพี่ควานจะเป็นสายแบ๊วกันทุกคนเลยนะคะพี่ๆนี่ จะมีหูกระต่ายกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่โนอามากๆเลยนะคะ อ่ะอะไรรับรับอะไรนะ อ่า <laughs> พี่สีพี่สี <laughs> อ่าเดี๋ยวน้องสายฝนแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า สายฝนหรือน้ำฝนเฮ้ยพ่อควาน สายฝนสายฝนนะคะ โอ้ยน้องนิกก็ เอ่อ ขานชื่อก็ขานชื่อผิดนะคะ อ่า พ่อควานก็จะแบ๊วแบ๊วน่ารักกันทุกคนนะคะ อ่า นี่ก็เป็นโต๊ะจีนนะคะ เตรียมพร้อม standby พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ของคุณปู่พลายทองใบนะคะ แดดร้อนเปล่าครับน้องนิกนิดหน่อยค่ะป้าป๋าแต่ว่าเออ เออมันมันมีลมนะคะมันมีลมมันเป็นแดดหน้าหนาวนะคะ สายฝนวัดป่าน้ำฝนกะละมังใช่ค่ะพี่เอน้องจะ จำผิดตลอดเลยนะคะเรียกสลับกันตลอดเลย <laughs> นะคะพี่ๆสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อ่า แตงโมแดงฉ่ำมากเลยค่ะพี่เดือนมาเด้อ แดดร้อนดีกว่าฝนตกเนอะใช่ค่ะป้านุ้ยจริงๆนะแดดร้อนดีกว่าฝนตกนะคะ <laughs> แดดร้อนนี่ดีกว่าฝนตกจริงๆนะคะ แดดร้อนนี่ดีกว่าฝนตกเด้อนะคะ Happy birthday to you อ่า เด็กอ้วน เด็กตัวอ้วน <laughs> พ่อควานดึงกระโปรงก่อนนะ เด้อเดียงด่าง เออ เด้อเดียงด่าง ผ้าดีตรงนี้ก็ตี glitter เป็นเอ่อเกล็ดเกล็ดออกเลยนะคะ อืม ดึบดับ ดึบดับ อ่า น้อง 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 น้องสายฝนมาทางนี้ลูก <laughs> อ่า ดีใจพี่แซมสั้นมาร่วมงานด้วยใช่ค่ะนะคะ อ่า นี่น้องสายฝนตัวหน่อยน้อยนะคะ มิกกี้เมาส์แป๋วแหววค่ะ มิกกี้เมาส์แป๋วแหววนะคะ อ่า โอเคนะคะ ชุดที่ทุกท่านรอคอยนะคะ แป๋วแหววใส่ชุดสีแดงน่ารักมีโชคเข้มแข็งแข็งแรงขอบพระคุณป้านูเอ้ยขอบพระคุณป้ารัฐมากๆเลยนะคะ มีโบข้างบนด้วยนะ แต่น้องถ่ายให้ดูไม่ได้ <laughs> อะดิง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 หูแนนดึบ หูแนนดึบอ้วนตุตะ มินนี่เมาส์นะจ๊ะ กับน้องสายฝนอุ้ยผมยาวจังเลยลูก <laughs> น้องนางยังผมยาวอยู่เลยนะคะ ออกโทนตรีมแดงเหมือนกันด้วยใช่ค่ะป้าป๋าขา เออ นี่ <laughs> วันนี้เรามาตีมมินนี่เมาส์ทุกคนนะจ๊ะ ตาอ้วนคือกลมมาก <laughs> ตาอ้วนคือกลมมาก โอ้มินนี่มินนี่เชือกนี้นะคะ ต้องมาที่สุรินทร์เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า มินนี่เชือกนี้ต้องมาที่สุรินทร์เท่านั้นนะจ๊ะ น้องสายฝนก็น่ารักใช่ค่ะ โอ้ แผนกอาหาร <laughs> แผนกอาหารนะคะแผนกอาหาร น้องสายฝนวัดป่าอาเจียงค่ะป้าเอ้ยป้านวรัตน์ อยากกอดแป๊วแวว เออถ่ายรูปกับน้องสายฝนนะคะ <laughs> เออเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เก็บภาพไว้นะคะ เก็บภาพไว้ ชุดสีแดงสีสดสดใสมากเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เออ นี่นะคะ ชุดมินนี่เมาส์ตัวหน่อยน้อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรารอคุณปู่พลายทองใบนะคะ ตาอ้วน อ่า น้องนางอย่าเพิ่งเล่นโยคะลูก <laughs> สวัสดีทุกท่านจ้า
เวลาดึงอย่าดึงตรงยอยๆมันจะขาด
ตาอ้วนแล้วชุดพ่อล่ะ
เม็ดใครตกไง
แม่แม่เราตก
ชุดพ่ออยู่ในถังดำ อ่ะดูดันจูนะตัวบอดู เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กระบอกเอ้ย ตำบลนั่นหน่อย
<laughs> แม่นิกอย่าซัดชุดแปลวเนื้อด้านเดี๋ยวชุดหดใช่ค่ะ คือแม่นิกอะต้อง save ชุดแป๋วแหววมากๆเลยนะคะ เพราะว่าซักบ่อยไม่ได้เดี๋ยวชุดจะหด คาดว่าน่าจะซักแบบว่าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าก็น่าจะหดเยอะอยู่นะคะพี่ๆ <laughs> น่าจะหดกันเยอะอยู่นะ โอ้น้องสายฝนร้องหาเพื่อนแล้ว เขายังไม่คุ้นชินกันก็จะร้องหา เอ่อพี่น้องที่คุ้นชินกันเป็นธรรมดานะคะ อืม อ่า
คุณจอสู้หรือบ่ไหม เราชวนกลางเราแล้วบ่
แวะไปอาบน้ำมาได้เลยค่ะ
ดู
ชุดหดหรือแปลวอ้วนขึ้น ชุดหดค่ะป้าหนุ่ยชุดหด <laughs> ชุดหด ชุดหด ชุดหดแปลกๆหดยังไงให้คอมินนี่หายใช่ไหมพี่ทัศนีหดยังไงให้คอหาย <laughs> หดยังไงกันนะ
ว่าไงช้อนนะป้าเลยช้อน ช้อนช้อน อย่าเปลืองอะไรเลย
ลูอ้วน โทรโทรถามพี่แป๊บซี่หน่อยอีกประมาณกี่นาที เสียงน้องสายฝนค่ะ เสียงน้องสายฝนนะคะ อ่ะ น้องนิกนั่งก่อน สวัสดีค่ะ พี่บุญเยี่ยมขอบคุณค่ะ คุณยายเบนหายไปไหนคะ พี่ชลวันก็หายนะ พี่กัสน้องอยากกินจังเลยอะ อดใจไม่ไหวแล้วขอช้อนหน่อยค่ะ น้องหิวมากเลย
ตี หูพี่จะไม่ได้ยินยายดู
เออ
อาณาจารเลยห้ามว่าอาณาจังเนาะ
กี่นาที
ธีรยุทธ์กินน้ำไม่ดีวะเนี่ยเย็น
อย่างนี้ต้องเป็น
ทำแม่
ๆได้แช่
ต้องพูด
หลานยายน้อยแล้วสี่หกสิบสามย่างหกสิบสี่เนี่ย <laughs> น้อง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 ตื่นที่เป็นปกตินะคะ เพราะว่าน้องสายฝนเพิ่งมาค่ะที่บ้านน้องนิกเนี่ย เป็นครั้งแรกเขาก็จะตื่นกับสถานที่เป็นเรื่องปกตินะคะ พี่ๆ อ่ามะพร้าวอ่อนจ้า อืม อืม โหสดชื่นมากค่ะ อืม แซ่บแห้ง
จานน่าจะตามปะ มีรถเยอะไปเรื่อยจานลงน้ำตัดหน้าแล้ว เดี๋ยวมาได้ เขา เขาไว้ละ เอาแล้วถูกที่
ตอนในเช็คอินแม่ย่อง
ดีกว่า
เนี่ย
เธอเราต้องเธอฮะ
สั่นเฮ้ย
อร่อยมากค่ะ
นี่รอแรงกับบอย ดึงเอาหน้าดิแกงหน้าแกงไอ้เลย
เอาจะไปทางไหมผม
กินเยอะอยู่แล้วกระปุกยี่สิบห้าบาทค่ะป้าหนุ่ย เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบเต้าหวยแบบนี้อยู่เลยนะคะ
ไอ้ไปบ่อยซื้อ ไอ้เวลา ไอ้ไอ้
ตัวพี่เพชร
อืม
โบกระรอกไอ้ฮะ
แต่ว่าสัตว์ไอ้กูมันชื่อเนี่ยฮะแต่เวลาเราอย่างนี้ไอ้
เรายกเสีย กำลังตาหน้าเพื่อนเสียเบียร์ ไอ้เนี่ย
เต่าไหม
เต้าแล้วเลย จ้าอำแล้วรออยู่ก่อน
อืมบอกเราอะอ้ำเหงียจูเลย
อ่ะเลยอ่ะ
เราบุญจูอะ
ดูคนไป ดูดูนะเอ๊ะ ไอ้กูนี่ครับเพลงด้วย
ก็ก็ไปไอ้จูฮะเนาะ
เออเราต้องคุยจูแล้วเนี่ย ดูเต้นละ ดูเต้นหัวใส่ใส่ใส่หัวเต้นละดึงยกขาด้วย
อีดื้อ
เอาเต้นละ เต้น
ไอ้มูแบบว่าแน่นอน
น้องเนเปียไม่ได้มาเลยค่ะพี่พัชริน พี่อ่อนน่ารักมาก อ๋อคุณปู่พายทองใบมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราเริ่มงานเลย อืมอืม
เต้นละ เต้นละเต้นละใส่หัวใส่หัว ไม่เวลาวันบอกไม่อยากขึ้นเรือตามมันนอนให้
อันนี้อันนี้นี่ก็บอกหา
อืม
แต่ตามไอ้
ยืดไม่แล้ว
อยู่ เพื่อนเพื่อนไอ้ตั้มจะได้หน่อยจะอะไร
เวลามาตะโกนว่าเป็ดว่ามาอุ้ยน้ำบัดเดย์น่ารัก
เออ
มันว่ามันว่าเออ
วันเวลาวันวันแล้วนะพี่บอก
จริงๆนะอัมโตอัม
นี่
แล้วพ่อเธอ พ่อพ่อเธอ
ใส่ชุดได้ไหมเอ้ยตัดชุดเลย
พี่ควานส่งซิกบอกว่าคุณปู่พลายทองใบออกมาจะถึงแล้วนะคะ <laughs> แม่แม่ยังไม่ได้เปิดงานเลยแม่มัวแต่กินนะคะ
เอา ไม่ได้ยินเลยลุงไม่ได้ยินเลย
โอ้วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระเหรอคะ
เบอร์เบอร์
โอ้
ชุดแผนก
ว้าวหล่อมาก ระดับพระเอกหนังมาแล้วจ้า มากันแล้วเนื้อพวกเรา มากันแล้วค่ะนะคะ พี่ๆสง่างามเป็นที่สุดนะคะ พี่บิ๊กบูมคิดถึงที่สุดเลยค่ะเพิ่งหาช่องเจอโอเคค่ะนะคะ นำทีมโดยคุณปู่พลายทองใบนะคะตามมาติดๆด้วยพี่ พี่เป๊ปซี่ใช่ไหมคะ เชือกข้างหลังชื่ออะไรลุงอ้วน
เชือกข้างหลังชื่อพี่พลายเบนนะ
อ่าพี่พลายเบนนะคะ อ่าโอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกจะปิดไลฟ์สดเดี๋ยวน้องนิกจะเริ่มไลฟ์ใหม่เลยนะคะตามเข้ามาเลยนะคะ ตามเข้ามาเลยนะคะ อุ้ยขนลุกค่ะพี่ขาดูขนลุก นะคะตามน้องมาเลยนะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ตามเข้ามาที่ไลฟ์สดเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ